ครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับช่างเป้ มีงานมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Pro นะครับ เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับ ยังมีช่องใส่ ตัว ดี วี ดี อยู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ อาการที่มาเนี่ยก็คืออาการ เปิดติดแต่หน้าจอขาวนะครับ ไม่สามารถเข้า os ได้นะครับ อาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับ ผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมต่อสายอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ หน้าจอติดแล้วนะครับ ขึ้นรูปโลโก้แล้ว อ่ะ โลโก้หายไปแล้วนะครับ เปิดจอขาว ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรแสดงผลขึ้นมานะครับ ก็อาการนี้นะครับจะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการ์ดจอนะครับ หรือว่า ตัวการ์ดที่เอาไว้แสดงผลหน้าจอนะครับ มันเริ่มเสื่อมสภาพหรือว่าเริ่มมีปัญหานะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานตัวเนี้ย มันก็เกือบจะสิบปีแล้วนะครับ อืม มันก็เลยมีอุปกรณ์ในตัวเมนบอร์ดเนี่ยเสีย นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ที่ร้านนะครับ ก็รับทำนะครับ รับทำการ์ดจอ รับทำ ซี พี ยู นะครับ หรือไม่ จะเป็นอาการต่างๆนะครับ เปิดไม่ติดโดนน้ำอะไรพวกนี้ทางร้านก็รับทำนะครับผม ถ้า ใครนะครับที่ต้องการอยากจะส่งเครื่องเข้าซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งกับทางร้านสมายทีก็ได้นะครับ จะติดต่อสอบถามราคาก่อนก็ได้นะครับ ทาง ไลน์ ก็ได้ หรือว่า เว็บไซต์ก็ได้นะครับ หน้าร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด อ่า ตอนนี้มีอยู่ สาม สาขานะครับ มีสาขาเมกะบางนา เทอร์มินอลอโศก แล้วก็ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผม แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะได้งานเร่งงานด่วนนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ ออฟฟิศสมายทีก็ได้นะครับ อยู่ตรงข้ามเมกะนี่เองนะครับ ถ้าใครต้องการจะมาซ่อมนะครับ ก็ สามารถทักไลน์นะครับ ขอ location กันเข้ามาได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ